โอ้โห
ไหวเหรอพี่ขี่
ค่อยๆค่อยๆครับ
ฝนตกก็ไม่ไหวแล้ว
ลองว่างซิ่งนะมากลองแล้วดูคันเร่งมันเป็นยังไง
โอ้พี่แม่งสุดว่ะ
สุดเลยไหม
สุดสุด
ลองกดดู
พี่ขี่สบายเลยพี่เบาเลย เกียร์หกเนี่ย
ใช่ไหม
โอ้
ควันสวยๆนะ
เอออย่างเงี้ยแหละโอเค
ได้เลยนะ
เออครับ
อันนี้เป็น
ใช้ได้ใช้ได้แล้วพี่โอ้โห40แม่งสุดยอด
ใช่ไหม
อืม
แล้วเป็นไงของเดิม
ของเดิมมันได้20
ของเดิมมันก็ดีแหละอันนี้เราจูนเก็บเข้าไป
เจอ
โดนเลยนะถูกใจเลยนะ
แรงแรงใช้ได้
แรงอยู่แล้ว ฝนตกมานั่งลองแรงมาก
ลองพอประมาณ
ได้ครับ
<laughs> ฝนตก
ส่งงานได้เชฟ6เกียร์ มีโบF55กองเปลือยนะฮะ เป็นกระเดื่องวาล์วมาแล้วมีท่อ1ใบ จากการจูนเก็บให้เรียบร้อยควันสวยๆสนใจทักได้นะครับ สวัสดีครับ